สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ไปคิดดีๆนะอีแม่ มีผู้สูญเสียที่ไหน ได้เข้าเครื่องจับเท็จ เรายืนอยู่บนดาวอังคาร ยังดูออก นี่ทนายผู้รู้กฎหมาย พูดมาขนาดนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ เข้าเครื่องจับเท็จแสดงว่าคุณ คือผู้ต้องหา นิ่งแค่ไหน ครูจอมทรัพย์ก็โดนมาแล้ว โดยในคลิปทนายได้มีการพูดว่า ในความหมายก็คือ เขาจะไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ต้องหา 3 คนจะโดนจับ ถ้าเข้าเครื่องจับเท็จ เพราะว่าตำรวจจะไม่ใช้ในกรณี ผู้ต้องสงสัยเข้าเครื่องจับเท็จ แล้วก็ปล่อยไม่ค่อยมีเลย จะมีก็ต่อเมื่อได้เป็นผู้ต้องหาแล้ว นั่นก็คือถูกรางวัลแล้ว แล้วทีนี้ว่าตำรวจนั้นจะทำอย่างไร แม้ว่าเครื่องจับเท็จบอกว่า เขานั้นพูดจริง ตำรวจจะปล่อยผู้ต้องหาไหม ก็คือไม่มีทาง หลังจากโพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า วายวายตายแล้ว ยืนเต้นหล่อเลยงั้น ชัดเจนมาก ยินดีด้วยคุณถูกรางวัลทั้ง3ท่านเลย อย่าลืมนะ วิจารณ์สาธารณะ ในคดีดัง อาจจะไม่รับฟ้องทำให้เขาเสียเวลา เขาฟ้องกลับนะครับ บอกดีบอกให้เอาบุญ มันไม่ได้ยินหรอก เรียกดังๆหน่อย งั้นจัดไปอนุมัติให้ด้วยนะคะแอด ทนายท่านนี้วิเคราะห์ได้ดีมากค่ะ น่าฟังเขาแค่วิเคราะห์ไม่ได้กล่าวหา จะฟ้องเขาได้ยังไง ลุ้นกับทนายอยู่ค่ะ ท่านว่าท้าฟ้องท่าน ท่านจะได้ดังสักที ไลน์อาจจะขยับเป็นแสน ยอดวิวพุ่ง ไว้ตายแล้ว เมื่อวานเพิ่งดีใจ จะได้เงินจากคนตั้ง 5,000 คน ไปเที่ยว ทนายพูดแบบนี้ ดับฝันของเพื่อนเลยค่ะท่าน จะได้เที่ยวฮ่องกงแทนละงานนี้ จะรวบรวมเงินไปเที่ยวฮ่องกงก็ไม่บอก ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบคุณทนายท่านนี้มาก ฟังท่านทุกคลิป ไม่รู้จะติดตามท่านหรือเปล่า พลาดอย่างแรงผบ.สตช.
ได้พูดไว้ให้คนร้ายนอนไม่หลับ มันคิดว่าจะได้เงินง่ายๆ เสียใจด้วยนะหล่อน อะไรนะ เครื่องจับเท็จมีเพื่อ ผู้ต้องสงสัย อยากพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ เพื่อใช้กับผู้ต้องหา เพื่อให้ผู้ต้องหารับสารภาพ แล้วผสส.ตำรวจใช้แบบไหนคะ อาจใช้หลังจากจับคนร้ายแล้ว เอามาเข้าเครื่องจับเท็จ เพราะสัญญาณมือถือ คงระบุย้อนแย้งกับคำให้การ อันนี้เดานะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เราฟังทนายแกพูดว่า ถ้าได้เข้าเครื่องจับเท็จ น้อยมากนะ ที่ตำรวจจะปล่อย ถ้ารอดด้วยเครื่องจับเท็จ แต่ตำรวจก็จะหาหลักฐานมาเชื่อมโยงอยู่ดี นั้นหมายความว่า3คนนี้ก็คือรอดยาก เราก็หาทนายแนะนำ อยากรู้ให้เข้าไปค้นหาใน Google ในกรณีที่ผู้ต้องหาโกหกเก่ง อาจรอดในการจับเท็จ แต่จะมีหลักฐานอื่นๆ ที่มัดตัวผู้ต้องหาค่ะ ในความคิดเรานะ ใน3คนนี้ อาจจะมีสักคนที่โป๊ะ เข้าใช้แต่ผู้ต้องหาใช่ไหมคะ เก้าอี้หรรษา หากผู้ต้องถูกกล่าวหาว่า เป็นคนร้ายต้องการเข้าเครื่องจับเท็จ ก็ทำได้เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์จริง ใครมีส่วนร่วม ส่วนรู้เห็น ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ก็โดน เหมือนกันให้ทั่วถึงไปเลย รีบๆนะคะคุณตำรวจ หมดคำจะพูด จะด่าแล้ว บางทีพ่อแม่ละเลยการดูแลลูก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ควรโดนด้วยหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่มีการฆ่า แต่มีการกักขังจนเด็กเสียชีวิต ขาดอาหารและน้ำ ใช่แบบนี้ไหม เส้นขนเส้นนั้นอาจนำไปสู่ตัวคนร้ายแน่นอน โดยเฉพาะคนที่บอกว่าไม่ได้ขึ้นเขา สงสารชีวิตน้อยๆที่ถูกตัดอนาคต อย่างโหดร้ายจากฆาตกรที่จงใจ หรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ขอให้กม.คืนความยุติธรรม ให้เด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ด้วยเถอะค่ะ อยากให้จับคนร้ายได้เร็วๆ มันจะได้เลิกคาใจกันสักที จะได้จบๆ ถ้าคดีสรุปเมื่อไหร่ ถ้าไม่มีคนร้าย บอกน้องขึ้นไปตาย ขึ้นไปตายเอง พ่อกับแม่ของน้องนั่นแหละ มีความผิด อยากรู้ว่าใครฆ่าน้อง จิตใจมันทำด้วยอะไร จิตใจโหดร้ายขนาดนี้ ถ้าหากไม่มีใครทำร้าย พ่อกับแม่ของน้องนั่นแหละมีความผิดทันที อยากรู้ว่าใครฆ่าน้อง จิตใจมันทำด้วยอะไร ถ้าหากใครไม่มีใครทำร้าย ก็จับข้อหาประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ได้ไหม เบื่อคำว่าผสส แล้วล่ะ ท่านผู้ชมคะ ในขณะนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทางชาวโซเชียล ได้มีการบีบคั้นให้ทางแม่น้องชมพู่ ออกมาพูดถึงเรื่องข้าว3 ตันนะคะ ว่าของคุณแม่เป็นจริงไหม ว่าจริงหรือหลอก อยากรู้ แล้วก็อยากให้ช่วยกันขุดนะคะ ชาวเผือกอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ ซึ่งชาวเผือกก็ได้บอกกับเรื่องนี้ว่า ต้องไปหาตำรวจว่าจริงไหม อยากเผือกแต่ไปไม่ได้ค่ะ อยู่เยอรมันส่งใจไปเผือกด้วยค่ะ อย่าไปยุ่งเลย รอดูดีกว่าว่า ตำรวจจะทำอะไร พอมาได้ยินหมอปลา จะไปถามผู้การในวันที่ 9 เรื่องคดีแล้วมันออกมาฟ้อง พวกคีย์บอร์ดไม่รู้ว่ามีใครแย่ ให้มันออกมาฟ้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนเขาด่าตั้งนาน ทำไมมันไม่ออกมาฟ้อง ทำไมมันออกมาฟ้องตอนนี้ มันดูแปลกๆ เอาจริงนะ นับวันก็ยิ่งเบื่อข่าวครอบครัวนี้ เมื่อก่อนเคยเป็น FC ลุงป้า ดูทุกวัน พอเกิดเรื่องกับพี่อุ๊บ เลิกติดตาม ไม่ชอบคนลืมตัว นับวันก็ยิ่งไร้สาระ ช่อง YouTube ยายจิตบอกว่า เป็นข้าวเปลือกนะคะทุกคน ไม่ใช่ข้าวสาร ไม่ใช่แน่นอนข้าวมากมายให้คน3 คน ถ้าให้จริงๆ มันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอน ข้าว3 ตันทำทั้งปี ได้แต่ตัน5 ใครจะทำได้ขนาดนั้น มาแบ่งให้เราหน่อยสิ นางปั่นกระแสมากกว่า กลัวว่า เป็นข่าวอยากรู้มากที่สุด และได้เกิดดราม่าเกี่ยวกับน้องนกยูงอีกแล้ว หลานของลุงพลนะคะ ทางโซเชียล มุ่งประเด็นไปที่น้องนกยูง บอกว่ามีดราม่าของน้องนกยูงอีกแล้ว ว่าจะตามไปทำไม อ้าวอีหา เขาเป็นน้าหลานกัน เขาชวนกันไปค่ะ และเขาก็คือผู้จัดการส่วนตัวค่ะ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไปนะคะ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตอนลุงจนไม่เห็นมาเลย พูดจริงๆนะเพิ่งมาตอนลุงรวย แล้วเขาก็ไม่งึดค่ะ ถ้าจนเหมือนเก่าก็ไม่มองหรอก เราว่าถ้าไม่ผิดค่ะ ถ้าแอบมองเซนส์คนฮ่าฮ่าฮ่า งงกับความคิดคนที่ยุ่งกับเขาไปหมด ซะทุกเรื่องค่ะ สงสัยเป็นพวกโรคจิตชอบว่าให้คนอื่น ลุงป้าหลานเขาจะไปไหนมันก็เรื่องของเขา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูสิ ลุงป้ามาขอร้องให้ดูหรือว่ายังไง ลุงพลให้น้องนกยูงเป็นผู้จัดการลุงพล แล้วดูข่าวได้ยังไง ทำไมไม่ดูให้ละเอียดทำไมออกมาติ คนนั้นคนนี้ดูให้ดีๆ ก่อนจะพูดก่อนจะอะไร ให้ดูก่อนนะคะ พวกที่คิดลบอะไรนักหนา เขาดูแลเป็นผู้จัดการป้าเขาเป็นญาติกัน ให้เด็กเขามาดูแลนั้นดีแล้ว เขาคล่องตัว